สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วกับ EduYoung Channel นะคะ วันนี้แป้งจะมาบอก Pre-Departure Checklist ที่ควรต้องรู้ก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลียที่หลายๆ คนยังไม่รู้นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะถูกถามก่อนเข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ แป้งก็จะให้คำตอบกันในคลิปนี้แหละ แต่ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe eduyoung Channel เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย ซึ่งพวกนี้นะคะทุกคนจะต้องกรอกใน incoming passenger card แล้วก็เอาใบนี้เนี่ยให้กับตมในประเทศออสเตรเลียก่อนเข้าประเทศทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าสิ่งที่แป้งไล่ต่อไปนี้ ถ้าเราไม่ได้จะเอาเข้าไปนะคะ ให้ตอบ no แต่ถ้าเราจะเอาเข้าไปหรือว่าเราไม่มั่นใจว่าสิ่งนี้เราเอาเข้าไปหรือเปล่า ให้ตอบ yes ในทุกกรณีนะคะ ข้อแรกนะคะ ห้ามนำสินค้าต้องห้ามหรือว่าสินค้าที่ผิดกฎหมายในประเทศออสเตรเลียเข้าไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกกฎหมายในประเทศไทยก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นอาวุธต่างๆ สื่อลามก ยาสเตียรอยด์แม้กระทั่งยาที่ผิดกฎหมายในประเทศออสเตรเลีย หรือว่าถูกควบคุมในประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็ห้ามนำเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจหรือว่าเราจำเป็นต้องนำเข้าไปจริงๆ ก็คือให้ตอบ yes แล้วก็นำใบ declaration หรือว่าใบชี้แจงมาด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะ ห้ามนำเครื่องดื่มที่ผสมแอลกอฮอล์เกิน สองจุดสองห้า ลิตร บุหรี่เกิน ยี่สิบห้า มวน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากใบยาสูบเกิน ยี่สิบห้ากรัมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ สินค้าที่นำมาจากต่างประเทศที่ไม่ได้เสียภาษีในออสเตรเลียหากมีมูลค่าเกิน เก้าร้อย เหรียญดอลลาร์ออสเตรเลีย สินค้าพวกนี้นะคะ จะต้องชี้แจงหรือว่า declare ให้กับทางตมของประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยรวมถึงของขวัญด้วยนะคะ ซึ่งถ้าจะนำเข้านะคะ ก็เหมือนเดิมเลยมีใบ declaration หรือว่าใบชี้แจงชัดเจนนะคะ ข้อต่อไปถ้าเราจะนำเข้าสินค้าตัวอย่างเพื่อการทำธุรกิจและการค้านะคะ ก็ต้องมีใบ declaration ไปด้วยนะคะ ถ้าเราจะนำเงินสดเข้าประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดของเหรียญออสเตรเลีย หรือว่าจะเป็นเงินสดในสกุลเงินอื่นๆ หากมีมูลค่ารวมเกิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ออสเตรเลียขึ้นไปหรือว่า สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดูเอกสาร อย่างเช่น เช็คระหว่างเดินทางต่างประเทศ หรือว่าใบเสร็จการแลกเปลี่ยนสกุลเงิน รวมถึงเหตุผลรองรับว่าทำไมเราถึงต้องนำเงินสดจำนวนเท่านี้เข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของอาหารอ่าห้ามนำเนื้อสัตว์ผักผลไม้ อาหารทะเลที่เป็นของสดทุกอย่าง ห้ามนำเข้าไปในประเทศนะคะ นอกจากนั้นห้ามนำเมล็ดข้าว เมล็ดพืช ถั่ว ยาสมุนไพรต่างๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเนื้อไม้เข้าประเทศด้วยนะคะ ทางที่ดีเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าใครจะนำสมุนไพรเข้าไปก็ต้องมีใบชี้แจงส่วนผสมทั้งหมดที่เป็นภาษาอังกฤษให้อย่างชัดเจน รวมถึงบอกเหตุผลด้วยว่าเราจะเอายาสมุนไพรชิ้นนี้เข้าไปทำอะไรนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสัตว์ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็รวมไปถึงเปลือกหอย อาหารสัตว์ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากส่วนของสัตว์ ชิ้นส่วนที่ทำจากนก แมลง ปลาด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหมอนขนนกก็ไม่แนะนำนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ห้ามนำสิ่งของที่มีดินโคลนติดนะคะ เช่น อุปกรณ์กีฬาหรือว่ารองเท้ากีฬาที่อาจจะมีเศษดินติดเข้ามาด้วย อย่างเช่นบางคนอาจจะมีรองเท้าเดินเขาของตัวเอง หรือว่าอุปกรณ์ที่เอาไว้ตกปลานะคะ ก็แนะนำว่าอย่านำเข้ามาแล้วก็ซื้อใหม่ที่ออสเตรเลียเลยดีกว่านะคะ นอกจากนี้ก็จะมีการถามคำถามทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลีย เช่น ได้ไปเดินทางที่ประเทศแอฟริกา อเมริกาตอนกลาง อเมริกาตอนใต้ หรือว่าทางหมู่เกาะแคริบเบียนมาก่อนหรือเปล่า ก็ระวังอย่าเพิ่งไปแถบพวกนี้เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ อีกทางเขาก็จะถามว่าเราได้ไปเยี่ยมไร่พืช ฟาร์มสัตว์นะคะ หรือว่าไปเดินป่า หรือว่าไปทางทะเลสาบก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลียเป็นเวลา สามสิบ วันหรือเปล่า ทางที่ดีนะคะ ก็คือเลี่ยงอย่าไปเที่ยวพวกแถวแถวบริเวณนั้นนะคะ ก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าเราอะเป็นวัณโรคหรือเปล่า แล้วก็เราอะเคยต้องโทษทางอาญาหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคำถามทั่วไปก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลีย พอถึงตม.นะคะ เขาอาจจะอยากให้เราชี้แจงเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามของเราเพิ่มเติมก็คือเตรียมตัวให้ดีพร้อมก่อนที่จะเข้าประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของทางรัฐบาลที่จะให้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเข้าประเทศในออสเตรเลีย หรือว่าการเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อทาง eduyoung Thailand ได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันที่ออสเตรเลียนะคะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.